สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Entrepreneur Inspiration ที วี นะครับ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับผู้ประกอบการไทยไปไกลระดับโลกแบบไร้แรงต้านนะครับ วันนี้นะครับผมพอลนะครับณัฐสิทธิ์วาจาสิทธิศิลป์นะครับ เป็น Business Info Strategist นะครับ แล้วก็เป็น Mentor ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ที่มีชื่อว่า WealthDynamics Thailand นะครับ เทปนี้เป็นเทปที่ สาม แล้วนะครับ เป็นตอนที่ สาม แล้ว แล้วผมบอกได้เลยว่าทั้งสองตอนที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยคัดเนื้อหามาแบบเน้นๆ ไม่มีน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะคาดหวังได้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะมาแชร์สิ่งที่มันมีประโยชน์กับท่านในฐานะผู้ประกอบการอย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้ผมจะมาพูดนะครับถึง สี่ วิธีนะครับ สี่ แนวทางในการทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย inflow นะครับ business inflow นะครับสี่ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมบอกได้เลยว่าจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก มีคนพูดออกมาแล้วเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะ แต่คำถามของผมก็คือพูดแล้วทำได้หรือเปล่านะครับคำพูดคำนั้นคืออะไรคำพูดคำนั้นก็คือว่าใช้งานให้ตรงกับคน นะครับหรือ put the right man in the right job นะผมบอกได้เลยเฮ้ยใครก็พูดตำราฝรั่งเนี่ยพูดมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมก็ได้ยินมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเห็นผู้ประกอบการหลายคนนะครับ ไม่ว่าเขาจะมีธุรกิจร้อยล้าน สองร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้าน หรือพันล้านนะครับ สิ่งที่ผมเจอแล้วก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกันก็คือว่าใช้คนไม่ถูกกับงาน ตัวผมเองนะครับก็เป็น consult นะครับให้กับบริษัทต่างๆนะครับ แล้วก็ทางด้านการตลาดทางด้านการทำ digital marketing นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอคือผมเจอผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับในบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งนะครับ ตอนที่เธอเนี่ยเข้ามาทำงานใหม่ๆนะครับ เธอฉายแสงมากเหมือนดวงดาวดวงที่กำลังประกายเป็นแสงเปล่งประกายนะครับ แล้วก็เธอเก่งเรื่องการสื่อสาร เธอเก่งเรื่อง Presentation แต่ปรากฏว่าทำงานไป ห้า ปีนะครับ ได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยงานที่เธอทำเนี่ยคือต้องทำในเรื่องของการสร้างระบบนะครับ ในเรื่องของการ measurement ตัวเลขนะครับ หรือวัดตัวเลขนะครับ หรือการทำ เค พี ไอ ทำ Operation Excellence นะครับ ซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยหมดหมอเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หมองไปเลยนะครับ ก็คือจากคนที่แบบมีความสุขจากคนที่แบบเป็นดาวรุ่ง กลายเป็นว่ากลายเป็นคนธรรมดา แล้วก็ผมไปเจอเธอตอนที่ทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งให้นะครับ แล้วก็เชิญเธอมาเรียนรู้นะครับเรื่อง WealthDynamics หลังจากนั้นกลับไปก็เธอก็เขาเรียกว่าได้ความรู้แล้วก็นำกลับไปใช้ได้อย่างดีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเรียนรู้ศาสตร์นี้มาหมดนะครับไอ้คำว่า Put the right man in the right job นะครับแต่ว่าบริษัทใหญ่ๆก็ทำไม่เป็นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านจะได้รับเคล็ดลับแบบดีๆแบบนี้นะครับทั้งสี่แบบโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายดีหรือไม่ดีครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ผมจะอ้างอิงถึงเทปที่แล้วนะครับก็คือว่าเทปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้นะครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีสามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเข้าใจตัวเองนะครับเข้าใจทีมงานแล้วก็เข้าใจลูกค้านะครับในการที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถอยู่ในโฟลว์ของตัวเองได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าหลังจากที่คุณเนี่ยต้องการที่จะทำให้ธุรกิจนะครับแล้วก็ทีมงานอยู่ในโฟลว์แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้สี่ขั้นตอนเนี่ยในการใช้คนให้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับเมื่อคลิปแรกนะครับเราได้เรียนรู้ว่าคนเนี่ยพลังงานมีทั้งหมดสี่ energy นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสี่วิธีในการใช้คนให้ถูกที่ถูกกับงานมันคืออย่างไรนะครับอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่า Dynamo Energy นะครับก็คือเหมาะเป็นคนที่มีพลังงานที่ชอบเรื่องการสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่นะครับเป็นคนที่มองการไกลแล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะครับคนประเภทนี้นะครับเหมาะสำหรับนะครับ เหมาะสำหรับงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็วเพราะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีงานหลายๆงานนะครับที่ต้องใช้เวลานานนะผมยกตัวอย่างเช่นงานที่เป็น Marketing Research นะครับหรืองานที่จะต้องใช้เวลานานในการ ในการทำ operation เพื่อให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นคนประเภทที่เป็น Dynamo Energy เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบนะครับเขาชอบอะไรที่แบบได้ผลลัพธ์เร็วๆทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดเห็นออกดอกออกผลแบบอย่างรวดเร็วนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเวลาที่คุณจะให้งานคนที่เป็น Dynamo Energy เนี่ยผมถามหน่อยนะครับว่ามันเป็นงานที่เหมาะกับเขาหรือเปล่านะครับเราได้รู้แล้วนะครับ flow ของเขาคืออะไร flow ของเขาคือกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกชอบคิดไอเดียอะไรใหม่ๆแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นที่ให้เขาโต นะครับทางความคิดโตทางไอเดียนะครับโตทางประสบการณ์นะครับหรือโตแบบที่เขาเห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็วคนประเภทนี้จะไม่ชอบเพราะนั้นถ้าคุณจะให้งานนะครับสำหรับคนที่เป็น Dynamo Energy มันต้องสามารถวัดผลได้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วถ้าคนประเภทนี้เนี่ยบอกว่าอ๋อต้องรอผลลัพธ์ไปอีกสองปีสามปีเหมือนลงทุนในหุ้นนะครับลงทุนในหุ้นก็คืออะไรกว่าจะรวยเหมือนวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยวอร์เรนบัฟเฟตลงทุนในหุ้นเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสามสิบปีนะครับกว่าที่จะสร้างความมั่งคั่งได้ในช่วงอายุสี่สิบนะครับแต่ว่าคนประเภทที่เป็น Dynamo Energy เขารอนานแบบนั้นไม่ได้เพราะนั้นวันนี้นะครับ Dynamo Energy เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการเจริญเติบโตแบบรวดเร็วนะครับทีนี้เรามาดูวันที่สองกัน อันที่สองเราเรียกว่า glow นะครับเราเรียกว่า glow glow แปลว่าอะไรนะครับคำว่า glow แปลว่าการส่องสว่างนะครับ การส่องแสง คนประเภทนี้นะครับชอบอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่า limelight นะครับ limelight ก็คืออยู่ท่ามกลางแสงสีนะครับ แล้วก็เจอคนเยอะๆนะครับ การที่เขาได้เจอคนเยอะๆ เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาพอง ตัวเขามีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาคนที่ชอบไปปฏิสัมพันธ์กับคน กับคนที่ชอบคิดเนี่ยนะครับทำงานสลับตำแหน่งกัน ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานด้วยกันได้นะครับ หรือว่าสามารถทำได้แต่ว่ามันจะใช้เวลาเพราะมันไม่ใช่ flow ของเขา มันเป็น challenge ของเขานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น Blaze Energy นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าแปลว่าไฟนะครับคือหมายความว่าอะไรเขาต้องเติมไฟกับตัวเองนะครับในการที่จะทำอะไรในการที่จะออกไปเจอลูกค้า ในการที่จะออกไปเจอคนใหม่ๆนะครับถ้าวันนี้คุณจับคนประเภทนี้เนี่ยอยู่ในออฟฟิศผมบอกได้เลยนะครับเขาก็จะเฉาแห้งเหี่ยวเหมือนดอกกุหลาบร่วงโรยนะครับเพราะนั้นการใช้คนให้ถูกกับงานก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับ Blaze Energy นะครับแล้วก็ ถัดมานะครับ คนที่เป็น Tempo Energy นะครับหรือคนที่เป็นคนที่เก่งทางด้านอะไร เป็นคนที่เก่งทางด้าน tracking นะครับก็คือติดตามงาน เป็นคนที่เก่งทางด้านอะไร ด้าน service นะครับเรื่องของ timing นะครับคือเป็นคนที่ทำงานเนี่ยทำงานได้เสร็จตรงเวลานะเป็นคนที่มี service mind เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีแนวโน้มนะครับในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องการข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในการออกไปสอบถามผู้คน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เขาจะต้องออกไปวิจัยตลาดหรือสอบถามคนอื่นก่อน ซึ่งแตกต่างตรงกันข้ามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคนที่เป็น Dynamo Energy นะครับคนประเภทนี้เนี่ยเขาจะใช้สัญชาตญาณในการที่จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่เหมือนสตีฟ จ็อบส์นะครับสตีฟ จ็อบส์ตอนเขาออกมือถือ iPhone ขึ้นมาเป็นเรื่องแรกรุ่นแรกนะครับที่เป็นมือถือปุ่มเดียว เขาไม่ได้ทำ Market Research นะครับเขามีสัญชาตญาณที่บอกว่ามือถือปุ่มเดียวเนี่ยแหละ มันจะเปลี่ยนแปลงโลก แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงแบบนั้นจริง ๆ แต่คนที่เป็น Tempo Energy เนี่ยเขาจะไม่คิดแบบนั้นนะเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า feet on the ground นะครับก็หมายความว่าเท้าติดดิน คนเนี้ยตาดูดาวนะครับ คิดอยู่ในหัว คนเนี้ยเท้าติดดิน หมายความว่าอะไรก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลก่อนนะ สอบถามเพื่อนฝูงนะครับ สอบถามลูกค้า สอบถามตัวแทนจำหน่ายนะครับทำ Market Research กว่าที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา เพราะนั้นพลังงานของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ โดยที่เขาเนี่ยทำงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องรอเขาจะไม่ใช้สัญชาตญาณแต่เขาจะใช้ sensory นะครับในการวัดผลว่าเฮ้ยตอนนี้มันใช่เวลาที่จะต้องทำไหม เพราะนั้นถ้าคุณมอบหมายงานนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการได้ผลลัพธ์แบบเร็วๆนะครับแบบเห็นภาพเจ้าของบางคนเนี่ยเป็น Dynamo Energy นะครับแต่จ้างพนักงานมาจ้างทีมงานมาเป็น Tempo คุณอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆโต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 บริษัทต้องโตนะครับแต่ทีมงานคุณบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องวิเคราะห์ตลาดก่อนต้องหาข้อมูลก่อน ต้องไปสอบถามเอเย่นก่อนต้องไปสอบถามทาง modern trade ก่อน มันก็จะไม่ทันใจนะเพราะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยถ้าคุณใช้คนให้ถูกกับงาน โดยเฉพาะคนที่อยู่ขั้วตรงข้ามคุณเนี่ยคุณเข้าใจเขานะครับเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจทีม มอบหมายงานที่ถูกต้องให้นะครับเขาก็จะมีความสุข ลูกค้าคุณก็มีความสุขนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ อันที่ สี่ คือ know นะครับคำว่า know แปลว่าอะไร know แปลว่ารู้นะครับ เพราะฉะนั้น Steel Energy ผมบอกได้เลยได้เลยนะครับ ว่าจุดแข็งของเขานะครับ ก็คือเรื่องของ details หรือรายละเอียดนะครับ เก่งเรื่อง measurement นะครับ หรือการวัดผลนะครับ เก่งเรื่อง system นะครับ เก่งเรื่อง procedure ต่างๆ ในการทำให้กระบวนการเนี่ยมันอยู่คงที่แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็น Steel Energy เขาจะเก่งเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Steel Energy มีคุณสมบัติดังกล่าวนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่ากว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องรู้มันจริง ๆ วิเคราะห์วิแคะมันจริง ๆ นะครับ แล้วก็บอกคุณได้ชัดๆ เป็นตัวเลขเป็นจุดทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับ ที่จะบอกคุณได้เลยว่าคุณควรจะต้องตัดสินใจเนี่ยบนพื้นฐานของความจริงเรื่องอะไรบ้าง เพราะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่เก็บข้อมูลนะครับ เป็นคนที่สามารถหา measurement หา เค พี ไอ ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาธุรกิจได้อย่างดี แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าคนที่เป็นเอ่อเป็น know นะครับ หรือเป็น Steel Energy เนี่ยก็จะแตกต่างกับ Blaze Energy แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกันนะ คนที่เป็น Blaze Energy คือทำอะไรเนี่ยทำตามใจนะครับ เขาต้องการความสนุกสนานนะครับ เขาออกไปเจอคนเนี่ยเพราะต้องการที่จะมองหาความแปลกใหม่นะครับ แต่คนที่เป็น Steel Energy ตรงข้ามกันแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คนประเภทนี้เนี่ยถ้าเขาเลือกได้ เขาก็บอกว่าฉันจะไม่ออกไปสุงสิงกับคนนะครับ ฉันจะใช้เวลาคิด เวลาทบทวนหรือ search Google หาข้อมูลนะครับ หาวิจัยด้วยตัวของเขาเอง เขาจะไม่หาคำตอบให้กับชีวิต หรือเขาจะไม่หาคำตอบให้กับธุรกิจของคุณผ่านการติดต่อผู้คน แต่ถามว่ามีไหมนะครับของคนที่เป็น Steel Energy แล้วต้องติดต่อผู้คนมีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า Steel Energy เขาไม่ไม่พูดกับคนนะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายความว่าโดยธรรมชาติแล้ว ถ้าเขาจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เขาเลือกที่จะกลับไปทบทวน เลือกที่จะกลับไปดู Data หรือข้อมูลนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ ซึ่งแตกต่างกัน คุณลองเอาคนที่เป็น Steel Energy นะครับ ออกไปหาลูกค้านะครับ ติดต่อประสานงาน คุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณอยากได้ ตัวผมเองนะครับ ก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน คือจ้างคนที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ทีมงานอยู่ฝั่งซ้าย อยากให้เขาเนี่ยไป present งานให้กับลูกค้า ปรากฏว่าเขาไม่ comfortable หรือเขาไม่สบายใจที่จะทำหน้าที่ตรงนั้น แล้วก็ตัวผมเองก็เครียด ผมก็เข้าใจว่าแบบเฮ้ยมนุษย์มันพัฒนาได้ ผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการโดยทั่วไปนะครับ หรือคนที่พัฒนาตัวเองบ่อยๆเนี่ยก็จะชอบที่จะคิดว่าเฮ้ยมนุษย์มันสามารถทำทุกอย่างได้ ผมก็เชื่อเช่นนั้นครับว่ามนุษย์สามารถทำทุกอย่างได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปในเทปแรกครับ ว่ามันอยู่ใน flow ของคุณหรือเปล่า นะครับ มันเป็น talent หรือมันเป็น challenge ถ้า challenge บ่อยนะครับ คุณก็จะมีความเครียด ถ้าใช้ talent บ่อย คุณก็จะมีความสุข แต่ว่ามันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวคุณก็ต้องพัฒนาไปด้วยนะครับ ในการที่จะทำให้ตัวคุณเติบโต ผมก็เชื่อเช่นนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน flow ของเขาล่ะ ถ้ามันใช้ natural talent ของเขาล่ะ มันก็จะทำให้เขาทำได้ดี แล้วก็มันไปได้เร็วอย่างที่คุณคิดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวผมเองนะครับได้ทดลอง concept นี้นะครับในทุกในทุกๆธุรกิจของผม ผมได้ทดลองใน concept นี้นะครับกับคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยเป็น สองพัน กว่าคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ WealthDynamics นะครับกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของผู้ประกอบการ และผมบอกได้เลยว่า ไม่เชื่อก็ได้นะครับ ผมก็จะท้าทายอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เชื่อก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย มีคนเนี่ยใช้ concept นี้ออกไปในการทำธุรกิจแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ WealthDynamics นะครับมาจากคุณโรเจอร์เจมส์ฮามิลตันนะครับเป็นผู้ประกอบการระดับโลกนะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนคิดค้น concept WealthDynamics ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่น่าติดตามมากๆ เขาเป็น futurist นะครับหรือหรือเป็นคนที่ชอบมองเห็นกระแสในอนาคต ถ้าวันนี้ใครยังไม่รู้จักคุณโรเจอร์นะครับผมแนะนำนะครับ ให้ลองไปซื้อหนังสือนะแผนเก้าขั้นปั้นคุณเป็นเศรษฐีนะครับ หรือว่าหนังสือภาษาอังกฤษชื่อว่า Millionaire Master Plan นะครับ เป็นหนังสือที่ติด New York Times Bestseller นะครับ ขายดีมากๆภายในระยะเวลา สอง สัปดาห์นะ ก็ลองไป search หาข้อมูลของเขาดู แล้วก็ผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้มีประสบการณ์ความสำเร็จเหมือนผม แล้วก็คนในชุมชนของผม โอเค วันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกแล้วนะครับ ในฐานะผู้ประกอบการที่อยากจะใช้คนให้เป็น put the right man in the right job นะครับ เหมือนเล่าปี่นะครับในสามก๊กนะ ถามว่าเล่าปี่เนี่ยเก่งไหมนะครับ เล่าปี่ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูประวัตินะครับ ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนหนึ่งเนี่ยผูกใจคนได้ดีนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็รู้สึกอิจฉาเล่าปี่มากๆ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมผมไม่สามารถที่จะเข้าใจคนและผูกใจคนได้เหมือนเล่าปี่นะครับ หรือคนที่เก่งๆในประเทศไทยหลาย ๆ คนนะครับที่ใช้คนเก่งๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้เกิดเป็นเล่าปี่ แต่ตอนนี้ผมมีเครื่องมือที่ผมเนี่ยสามารถแปลงตัวผมให้เป็นเล่าปี่แล้วนะครับ แล้วคุณล่ะอยากจะเป็นเล่าปี่คนถัดไปหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าทุกท่านนะครับได้ประโยชน์มากมายนะแล้วก็ผมจะบอกได้เลยนะครับว่าในตอนหน้านะครับในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวเนื่องกันนะทั้งหมดสี่ตอน ในตอนหน้าผมก็จะบอกได้เลยว่า คุณจะทำธุรกิจอย่างไร ให้ชนะล่วงหน้านะตอนหน้าเป็นชื่อตอนที่ว่าทำธุรกิจอย่างไรให้ชนะล่วงหน้า แล้วผมบอกได้เลยว่าเป็นตอนที่จะเขาเรียกว่าเบิกเนตรนะครับ ตอนที่ผมได้เรียนรู้ concept นี้นะครับ มาจากคุณโรเจอร์ ผมก็ทำให้ตัวผมเองนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็สามารถที่จะวางแผนธุรกิจไปข้างหน้าในตลอดระยะตลอดระยะเวลา ห้า ปีได้เลย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะพบกันอีกทีนะครับในเทปหน้านะครับ Entrepreneur Inspiration ที วี ทุกๆวันพุธนะครับ เก้าโมงเก้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าถ้าใครนะครับอยากจะพูดคุยกับผมนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดเนี่ยมีอยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยสามารถ inbox มาหาผมได้นะครับ ที่ WealthDynamics Thailand นะครับ หรือว่าสามารถ add ไลน์ของผมเข้ามาได้ที่ add ไลน์นะครับพอเดอะสตาร์นะครับเป็น ไลน์ add นะครับ ทุกคนสามารถ add แล้วก็ลองมาคุยกันลองมา sharing กันนะครับ ว่าใครที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว แล้วก็นำไปใช้มีผลลัพธ์อย่างไรนะครับ ผมตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะฟังผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็จากทุกคนส่วนผลลัพธ์นะครับที่ท่านไม่ได้ผลลัพธ์นะก็สามารถคุยกับผมได้เช่นเดียวกันว่าเราผมจะแนะนำให้ท่านเอาไป implement แบบไหนนะครับ หรือนำไปใช้แบบไหนให้เกิดผลลัพธ์ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการ Entrepreneur Inspiration ที วี นะครับผมปอณัฐสิทธิ์วาจาสิทธิสินนะครับ แล้วก็ทีมงานขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ